สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอินดี้พาคุณผู้ชมมาศึกษาเรียนรู้บุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดี ในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ และมีความสุขในวัยเกษียณอายุราชการ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือ สกสค ภูมิใจนำเสนอเพื่อเป็นต้นแบบแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงสมาชิกชพค การฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา และสมาชิก ชพส การฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา กรณีคู่สมรสถึงแก่กรรม ตลอดจนบุคคลทั่วไปได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ครูอินดี้อยู่ที่อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาเกาะติดชีวิตของคุณครูต้นแบบนะคะ ที่ประสบความสำเร็จทั้งในอาชีพรับราชการ และอาชีพเสริมด้วย นั่นก็คือธุรกิจรีสอร์ทและหอพักค่ะ วันนี้พูดคุยกับดรเกริก ท่วมกลางค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณครูคะทราบมาว่าคุณครูได้กู้ยืมเงินมาจากโครงการสวัสดิการสมาชิกชปคจำนวน หนึ่งล้านสองแสนบาท
ครับ
ร่วมกับคุณภรรยาด้วยนะคะท่านละ
ใช่ครับ
หนึ่งล้านสองแสนบาท มาเริ่มต้นกับธุรกิจรีสอร์ทแล้วก็หอพัก อยากจะให้คุณครูเล่าถึงที่มาที่ไป แล้วก็ชีวิตผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะถึงวันนี้กว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ
พอรับเงินล้านมาเนี่ยนอนไม่หลับนะ <laughs> นอนไม่หลับเลยเพราะว่าอะไรมันหนี้เยอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มาคิดว่าเมื่อเมื่อเรากู้เงินล้านมาแล้ว ถ้ากู้ต้องมีของต้องมีสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิต
ค่ะ
ก็เลยมาลงทุนทำรีสอร์ท ไอ้ลงทุนทำหอพักก่อนอาคารพาณิชย์สามชั้นยี่สิบเอ็ดห้อง แล้วก็เพิ่มห้องรั้บแขกด้วยห้องพักส่วนตัวด้วยรวมเป็นยี่สิบสามห้อง
โอ ยี่สิบสาม ห้อง
ยี่สิบสามห้องครับ
ค่ะ
จาก ภาวะที่เราเงินขาดแคลนนะ ขาดแคลนบ้างพอใช้บ้าง เราก็เงินเดือน ก็มีใช้ระดับหนึ่งแต่พอมีหอพักขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราดูดีขึ้น
ค่ะ
ดูดีคือมีเงินมีทอง
<chuckles> ค่ะ
นะการทำหอพักนี่ถึงเดือน รับเงินถึงเดือนรับทรัพย์
อืม
จากยี่สิบกว่าห้องเรารับทุกเดือนนี่ก็ เทียบเมื่อเทียบกับราคาที่เราต้องผ่อนชำระกับธนาคารจากการกู้สวัสดิการชปคกับเงินรายได้ที่มานี่
ค่ะ
เรายังเหลือ
อา
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเหตุจูงใจทำให้เราเออน่าจะอยู่ได้
ค่ะ
อันนี้แล้วก็ทำให้เราความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ชีวิตเราเริ่มบวกขึ้นนะคะเริ่มมีเงินเหลือแล้วนะคะ
บวกขึ้นครับครับ ใช่ครับ
ปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นเหตุผลหลักเลยค่ะ ที่เลือกทำหอพักแล้วก็ขยายมายังธุรกิจรีสอร์ทอะค่ะ
การกู้เงินจากชปค
ค่ะ
อย่างแรกเลยกู้ง่าย
กู้ง่าย
อ่ากู้ง่ายมากเลยเขาให้ปุ๊บให้เครดิตเลยสองใช้บุคคลค้ำประกัน
ค่ะ อา
อ่าใช้ระยะเวลาในการผ่อนส่งที่ค่อนข้างยาว
ค่ะ
อ่าและและเราก็มีความคิดว่าเออเราเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอ่าเงินตัวนี้ไปทำอย่างอื่นได้บ้างเราใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องเอาหลักทรัพย์
อืม
ก็สามารถกู้ได้เลย
ค่ะ
ทำหอพักอยู่ระดับหนึ่งส่งไประยะหนึ่งเหมือนกับว่าโอเคแล้วฟื้นตัวแล้ว
ค่ะ
อยู่ได้แล้ว
อา
พอชีวิตใกล้เข้ามาตอนเกษียณปีก่อนเกษียณปีหนึ่งนะเราจะอยู่ในเมืองหรือว่าจะทำอะไรดีธุรกิจหอพักเราอยู่ได้แล้วแล้วน่าจะต่อยอดอีกสักอันหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเลยมาทำรีสอร์ทนี่เป็นเป็นจุดที่สองการทำรีสอร์ทนี่ก็เลยคิดกับคุณครูจินตนาว่าเราจะทำที่นี่ให้เป็นที่พัก
ค่ะ
เป็นแหล่งอาหาร
อืม
เป็นแหล่งแห่งความสุขและก็สามารถบริการชุมชนได้
ค่ะ
ปลูกพืชเศรษฐกิจทุกๆตัว
ค่ะ
ที่จะเป็นรายได้ที่จะเป็นอาหารของตัวเรา
ค่ะ
ครอบครัวและก็ชุมชนมีนาในพื้นในแปลงนาก็มีข้าว
ค่ะ
ในบ่อปลาในบ่อก็มีปลา
ค่ะ
ในพื้นที่บริเวณก็มีสวนผัก
โอ้
ครบทุกส่วน
ค่ะ
เราทำรีสอร์ทให้เป็นจุดขายแต่เราจะทำรีสอร์ททุกส่วนให้ขายได้
น
นี่คือเป็นจุดขายของเรา
ี่ จุดขายเลย ทุกส่วนขายได้นะคะ
จุดขายเลย จุดขายเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจให้เรา
ค่ะ
ครับ
จึงเป็นที่มาของดูนากรีนรีสอร์ทของที่นี่นะคะ
ใช่ครับครับ หลายท่านกู้เงินมาแล้วนำไปใช้สเปซสปะ
<chuckles> ค่ะ
เราเรียกว่ายังยังยังขาดเป้าหมายที่ชัดเจน
ค่ะ ต้องมีเป้าหมายชัดเจน
มันไม่ต้องชัดเจนครับอย่างที่สองคือต้องมีความรู้ประสบการณ์ในการทำงาน
อืม
หลายท่านกู้มาทำรีสอร์ทแล้วอาจจะสำเร็จไม่สำเร็จได้บ้างแต่เพราะฉะนั้นเราต้องหาความรู้
ค่ะ ค่ะ
ต้องศึกษาและก็ต้องมั่นคงในในในการทำงานว่าเอาละเราจะทำอย่างนี้แหละความแน่วแน่ในชีวิตที่ต้องทำให้มันดี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือจะสามารถฟันฝ่าแล้วก็ลดปัญหาเพราะที่ผ่านมาจะพบว่าปัญหาหนี้สินครูเยอะเหลือเกินแต่เราย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเอ๊ะวันนี้เราก็มีหนี้สินเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่เราเอาทรัพย์สินกับหนี้สินมาเปรียบเทียบกันดู
ค่ะ
เออทรัพย์สินเราก็มีมากกว่าหนี้สิน
ค่ะ
ทำให้เรายิ้มได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงสมาชิกชพคและสมาชิกชพสกับบุคคลต้นแบบที่ทุกท่านจะได้นำไปศึกษาเรียนรู้และเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความสุขที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับคุณครูเกริก ท่วมกลางข้าราชการครูบำนาญอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของธุรกิจหอพักจินตนาและดูนากรีนรีสอร์ทค่ะ
สนับสนุนโดย สกสค.
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้